สวัสดีค่ะ Anchana ที่ดินระยองค่ะ วันนี้เราก็พามาดูบ้านนะคะ แปลงนี้อยู่ใกล้ทะเลแหลมแม่พิมพ์ เนื้อที่ 170 ตารางวานะคะ เนื้อที่เยอะมาก ค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ อยู่ใกล้ทะเล ประมาณ 1 กิโลกว่านะคะ ไม่ถึง 2 กิโล เป็นบ้านที่มีสระน้ำนะคะ แล้วก็มีเพื่อนบ้านด้วย แปลงนี้เนื้อที่ 170 วานะคะ มีห้องนอนทั้งหมด 4 ห้อง 4 หรือ 5 ห้องนี่แหละ แล้วก็พื้นที่ใช้สอยเยอะมากค่ะ มีตรงนี้ด้านนี้เดี๋ยวจะทำที่จอดรถนะคะ แล้วเรามีรั้วรอบพื้นที่เลยนะคะ 170 ตารางวา เกือบ200 วาเลยนะคะ ขาย 5.5 ล้านค่ะ เป็นบ้านที่มีสระน้ำนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านใน มีทั้งหมด เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามี 4 หรือ 5 ห้อง ตอนนี้กำลัง สร้างใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ ก็ประมาณอีกสักประมาณ 2 สัปดาห์ก็เสร็จแล้วค่ะ เริ่มซื้อของเข้ามา เข้าบ้านได้แล้ววันนี้เราพามาดู กำลังก่อสร้างกันเลย เข้ามาก็ห้องครัว ห้องครัวจะอยู่ด้านหน้าเลยนะคะ รับแขก แล้วก็เดินทะลุด้านหลังตรงนี้ไปสระน้ำได้เลยนะคะ แล้วก็มาด้านนี้ ด้านนี้จะเป็นห้องโถงค่ะ ห้องโถงใหญ่ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งห้องนอนนะคะ หนึ่งห้องนอน เดี๋ยวเราตกแต่งแล้วจะสวยมาก อันนี้ เป็นห้องโถงอีกห้องหนึ่ง หรือจะกั้นเป็นห้องนอนก็ได้นะคะ กั้นเป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่งอ๋อ เป็นห้องนอนแล้วก็ห้องน้ำในตัวค่ะ ด้านนี้ ห้องนอนแล้วก็ห้องน้ำในตัว นี่นะคะ ห้องน้ำ อันนี้เป็นห้องน้ำรวมค่ะ อันนี้เป็นห้องน้ำรวมนะคะ แล้วก็ด้านนี้จะมีอีกห้องหนึ่ง แล้วก็ด้านหลังที่เราเห็นตรงนั้นน่ะเป็นครัวด้านหลังที่ติดกับสระน้ำค่ะ อันนี้เป็นด้านข้างนะคะ ยังไม่เสร็จ ด้านข้างบ้านนะคะ มีถังแซก ด้านนี้จะเป็นที่นั่งเล่นริมสระน้ำ เดี๋ยวเราไปดูสระน้ำ ถ้าจะไปสระน้ำนะคะ ด้านหลังเนี่ยมีเพื่อนบ้าน มีเพื่อนบ้านหลายหลังนะคะ มีเพื่อนบ้านหลายหลังเลย บ้านสวยๆทั้งนั้นเลย ตรงนี้อยู่ใกล้ทะเลนะคะ มีสระน้ำ ครัวนะคะ รับแขกอยู่ด้านหน้า เพื่อนฝูงมานี่ดู ทำทานอาหารกันด้านหน้าได้เลย ด้านหลัง เป็นสระน้ำค่ะ โอ้สระน้ำใหญ่เลย มีห้องน้ำด้านหลังอีกห้องหนึ่ง พื้นที่ด้านหลังกว้างมากเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสระน้ำ ตรงนี้เป็นพื้นที่สระน้ำกว้าง 4 เมตร ยาว 8 เมตรนะคะ ลึก 1 เมตรครึ่ง ลึก 150 เซน แล้วก็ด้านข้างตรงนี้จะทำเป็นสวนหย่อมปลูกต้นไม้ค่ะ อันนี้พื้นที่ด้านข้าง